MDPC บริหารนิติบุคคลของ Major Development ร่วมมือกับโรงพยาบาลสัตว์คชาเวท Number One Pet Healthcare Center ร่วมมือลงนามบันทึกข้อตกลง พร้อมแถลงข่าว Kachavet RoadShow บริษัท MDPC จำกัด บริษัทบริหารนิติบุคคลในเครือ Major Development จับมือโรงพยาบาลสัตว์คชาเวทสร้างความร่วมมือลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการความร่วมมือทางด้านวิชาการและงานบริการ Pet Family Residence ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านงานบริหารงานนิติบุคคล Pet Property Management อย่างมืออาชีพ โครงการอสังหาที่สร้างสังคมแห่งความสุขแบบเท่าเทียม ระหว่างคนและสัตว์เลี้ยงทุกโครงการ
จุดเริ่มต้นนะครับกว่าจะมาถึงตรงจุดในวันนี้ได้นะครับ ก็เกิดจากการที่ทาง MDPC นะครับได้เล็งเห็นถึงเรื่องของการที่อยากที่จะพัฒนาศักยภาพของ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนิติบุคคลนะครับ ซึ่งทาง MDPC เนี่ยได้ดูแล คอนโดหรือว่าจะเป็นบ้านหลาย ๆ ที่นะครับ ที่เขามีเขาเรียกว่าเป็น pain point ก็คือเป็นลักษณะเรื่องของการมีปัญหานะครับจากสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในโครงการนะครับ เช่น การกัดกันนะครับ การขับถ่ายไม่เป็นที่นิสัยที่อาจจะไม่ดีของน้องหมาน้องแมวนะครับ แล้วก็การดูแลอื่น ๆ ที่ลูกบ้านมักจะมีปัญหานะครับ ที่จะมักจะมาถามเจ้าหน้าที่นิติบุคคล ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เรียนทางด้านนี้มาโดยตรงนะครับ หลังจากที่ได้คุยกับทางทีมบริหารแล้วเนี่ยเราก็เลยเป็นครั้งแรกที่เรามาสอนกันที่ห้องนี้แหละนะครับ มาอบรมเบื้องต้นเกี่ยวกับการดูแลสัตว์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำกิจกรรม ร่วมกันมาตลอดนะครับ จนมาถึงณวันนี้ที่ทางต้องขอขอบคุณคุณทธานะครับ ที่มอบโอกาสนี้นะครับ ให้เราได้มาช่วยดูแลนะครับ จัดทำหลักสูตรขึ้นมานะครับ ในการพัฒนาบุคลากรให้ทาง MDPC แล้วก็ได้ดูแลลูกบ้านในเฟสต่อไปนะครับ
ทางเราก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการที่จะ partner กับคชาเวทเพราะว่าเป็น professional ในด้านของการดูแลสัตว์เลี้ยงอะค่ะทางบริษัท Major Development ซึ่งเป็นบริษัทแม่ แล้วก็เป็นบริษัทMDPC ที่เป็น subsidiary ของ MD ของ Major เนี่ยเรามีบริษัทที่เราตั้งมาชื่อ Petscape ที่จะทำธุรกรรมต่างๆ ในอนาคตกับคชาเวทเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น อย่างเริ่มแรกของเรานะคะที่ช่วยดูแลเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในที่พักอาศัยของเราค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆหลักๆเลยคือคงเป็นเรื่อง ความสามารถหรือว่า skill ของเขาในการที่ต้องดูแล เพราะว่าเป็นเรื่องที่อย่างที่เรียนว่า MDPC เนี่ยเราบริหารคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้ จะบอกว่าเราก็น่าจะเยอะที่สุดในประเทศแล้ว เพราะว่าเมเจอร์เนี่ยเราทำทุกๆคอนโดเลี้ยงสัตว์ได้ อันนี้ไม่รวมโครงการแนวราบที่เราดูแลด้วยก็เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ ดังนั้น การที่ทุกคนได้รับความรู้ตรงนี้เราเชื่อว่าเขาสามารถที่จะบริหารจัดการแล้วก็ดูแลลูกบ้านแล้วก็น้องๆที่โครงการได้ราบรื่นมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้เขาเก่งขึ้น แล้วก็ได้รับความประทับใจจากลูกบ้านหลายๆคอนโดที่เราเริ่มทำตัวนี้ลูกบ้านก็เริ่มมีคำชมเชย แล้วก็ประทับใจในการจัดการของ MDPC ของเราตอนนี้ครับ
มันเป็นเรื่องของกฎระเบียบค่ะเป็นหลักก็คือว่าต้อง register สัตว์เลี้ยงก็ทุกคนก็จะมีตัวตนนะคะ แล้วก็จะมีค่า พิเศษสำหรับสัตว์เลี้ยงเพราะจะดูแลในเรื่องของส่วนกลางที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงดังนั้นเนี่ยคนที่อยู่พักอาศัยถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงก็จะทราบว่าเรามี rules and regulation ที่ strict มากในการดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะต้องมีการ register ในลักษณะของตัววัคซีนเพราะฉะนั้นในเรื่องของ safety ก็เป็นผลประโยชน์เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ถ้าเป็นกิจกรรมถ้าในพูดถึงการเป็นลูกบ้านของทางไม่ว่าจะเป็นโครงการของทาง Major Development เองหรือว่าเป็นโครงการที่ทาง MDPC เข้าไปดูแลนะครับตรงนี้ทางโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชของเราก็มีสิทธิพิเศษนะครับหลายอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของอาจจะเป็นส่วนลดนะครับหรือการบริการเข้าไปตรวจสุขภาพให้ถึงที่นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เป็น on-site เช่นไปให้ความรู้
อืม
เกี่ยวกับการเลี้ยงดูสุนัขและแมวนะครับและอนาคตอาจจะรวมไปถึงสัตว์
อือฮึ
small mammal อย่างเช่น
กระต่าย
กระต่าย sugar glider เม่นแคระแฮมสเตอร์พวกนี้ที่คนนิยมเลี้ยงมากขึ้นนะครับ
แฮมสเตอร์
ค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดสุขเท่าเทียมต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ของทาง Major Development นะคะก็คือว่าเสียงเพลงสำหรับคนและสัตว์ที่อยู่ร่วมกันนะคะ จริงๆเราบอกว่านอกจากพื้นที่ที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยคนและสัตว์หรือเพื่อนบ้านอ่ะมันมีสัมพันธภาพที่ดีฉะนั้นสุขเท่าเทียมจะเกิดขึ้นได้ก็เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกันทั้งในสัตว์เลี้ยงแล้วก็ผู้เลี้ยงสัตว์และที่สำคัญกิจกรรมที่ทางMDPC นะคะแล้วก็ Major Development ได้จัดขึ้นก็คือ ในงาน Dog Day ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดระหว่างครอบครัวแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ
อืม
งาน Dog Day จัดได้ยิ่งใหญ่มากในวันที่ 16 ธันวานี้นะคะ ที่สวนป่าเบญจกิตินะคะ
ขอบคุณใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มีคาดว่าปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้ว1,000กว่าคน ปีนี้ 3,000 กว่าคนนะคะ รวมถึงน้องๆที่จะมาวิ่งร่วมกันเป็นครอบครัวอีกถึงเกือบ
ค่ะ
200 ชีวิตนะคะค่ะ อยากให้ติดตาม ก็สำหรับความพร้อมเลยก็คือในงานวันนี้แน่นอนว่าเรามีสัตว์เลี้ยง ฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราจะห่วงเขาที่สุดในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ น้องๆเด็กๆเขาไม่เคยเจอกันมาก่อน เราก็จะมีทีมของทางโรงพยาบาลสัตว์คชาเวชนะคะ
อืม
จะดูแลในเรื่องของสุขภาพของน้องก่อนเข้าวิ่งนะคะ แล้วก็เมื่อเวลาเกิด emergency ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในงาน ซึ่งเราคาดไม่ถึง เราสบายใจได้เลยว่ามีคุณหมอดูแลในงานนะคะ แล้วก็ร่วมงานกับ professional อย่างทาง MDCC นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทาง Major Development นะคะ ก็สำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ งานวิ่งสำหรับสัตว์เลี้ยงแล้วก็เจ้าของนะคะ ที่สวนป่าเบญจกิตินะคะ ในวันที่ 16 ธันวานี้ อย่าลืมนะคะ แวะเข้ามาชมงานกันได้ รับรองว่ามีสีสันแล้วก็คุณแม่คุณพ่อเนี่ยฟินแน่นอนค่ะ
Major Dog Day นะคะ
ค่ะ
ใช่ไม่เจอ
ครับผมก็ต้องขอบคุณคาชาเวที่ support กิจกรรมของเราดีมากๆนะครับ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย แล้วก็ถ้าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวล เพราะว่าคุณหมอรับปากด้วยตัวเองเลยว่า
ค่ะ